อยากทำสปาผมได้ง่ายที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปเข้าร้านซาลอน วันนี้มีคำตอบค่ะ นี่เลยค่ะมาร์คบำรุงผมนะคะจากแคทเธอรีนตัวนี้เนี่ยเขาเป็นมาร์คสูตรร้อนค่ะ ที่มีส่วนผสมนะคะของโยเกิร์ตแล้วก็โปรตีนไข่นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นมาร์ค two in one ค่ะ มีทั้งมาร์คนะคะ แล้วก็การอบไอน้ำในหนึ่งเดียวนั่นเองหนึ่งซองของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะ หมวกคลุมผมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของซองทรีทเมนต์นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นมาร์คบำรุงผมที่ให้มากกว่ามาร์คบำรุงผมทั่วไป คือเราใช้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเป็นการทำสปาผมไปในตัวโดยที่ว่าไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวย ไม่ต้องเข้าร้านทำผมเลยค่ะทุกคน เหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผมที่ชี้ฟูแตกปลาย ไม่มีน้ำหนัก หรือว่าใครนะคะที่เพิ่งไปทำสีผมมานะ อยากที่จะปกป้องสีผมให้อยู่กับเรานานๆ
โดยวิธีการบำรุงผมนะคะ จะใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ นวดทั่วบริเวณศีรษะเลยนะคะ และใช้หมวกคลุมผมนะคะ หมักผมทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ด้วยสูตรเพิ่มเคราตินถึง สอง เท่านะคะ มีสารสกัดเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตโปรตีนไข่ ที่จะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเกล็ดผมทำให้เกล็ดผมที่ถูกทำลายเนี่ยกลับมาแข็งแรงมากขึ้น และมีวิตามิน บี ห้า นะคะ และวิตามิน อี วิตามิน เอ จะช่วยในเรื่องของการลดปัญหาผมชี้ฟู ผมแตกปลาย ตัวนี้นะคะ ปราศจากสารก่อฟองและสารกันบูดหรือพาราเบนนั่นเองค่ะ คือเรารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เพราะว่ามาร์กหนึ่งซองเนี่ยคือเทียบเท่าเหมือนการอบไอน้ำหนึ่งครั้งนะ รู้สึกได้เลยว่ามันประหยัดเวลามากขึ้น ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ยุ่งยากค่ะ ได้ผมรื่นเงางามนะคะ แล้วก็ปัญหาผมชี้ฟูแตกปลายไร้น้ำหนักเนี่ยคือมันหมดไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคน ราคาขายเพียงซองละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยลงรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยค่ะ